เป็นสายอาชีพที่สำคัญต้นๆของโลกเลยนะคะ เพราะว่าสร้างทุกอย่างที่ใช้ในการสื่อสารค่ะส่วนว่าถ้าขาดอาชีพนี้ไปเนี่ยทุกอาชีพจะไม่สามารถมีอะไรมา present ตัวเองได้อะคือหมอยังต้องพึ่งอาชีพนี้เลยค่ะ อย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องมีโลโก้โรงพยาบาลก่อน สวัสดีค่ะพบกับสายชลและนี่คือ chokchon.studio ค่ะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนดาราวิทยาลัยเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ชลเรียนตั้งแต่ประถมถึงมัธยมเนี่ยเขาทำการติดต่อมาค่ะเขาอยากจะสัมภาษณ์ชลลงรายการ Podcast ของโรงเรียนค่ะเขาอยากจะสัมภาษณ์เส้นทางของการที่สายชลเนี่ยเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ได้ยังไง จุดประสงค์ของรายการนะคะเขาอยากจะให้ศิษย์เก่าโรงเรียนเนี่ยมาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆเด็กๆนะคะเขาก็น่าจะเห็นชลใน YouTube แหละเขาก็เลยติดต่อมานะ แล้วชลเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปดูเทปเก่าๆของคนที่เคยมาออกรายการ Podcast ก็จะมีแต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ซึ่ง ชลก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นนะ นี่ตามความคิดชลเองนะ คือเรามีเป้าหมายในชีวิตอยู่ แต่ว่ามันยังไม่ได้ไปถึงณจุดนั้นเนี่ย แต่ว่าถ้าในเชิงของประสบความสำเร็จในการเลือกแต่อาชีพเนี่ยอันนี้ชลรู้สึกว่าชลประสบความสำเร็จ เขาอาจจะอยากคุยกับชลในเรื่องนี้ก็ได้ คำถามที่เขาอยากจะถามเนี่ยก็ประมาณว่า ให้พูดถึงอาชีพกราฟิกดีไซเนอร์ค่ะ แล้วก็ที่มาของช่อง YouTube แล้วก็ให้เล่าชีวิตวัยเด็กตอนที่อยู่ในโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ชลก็เลยถือโอกาสอัด vlog ไปด้วยเลยค่ะ อยากจะให้คนใน YouTube เนี่ยได้รู้เหมือนกันค่ะว่าที่มาของกราฟิกดีไซเนอร์เป็นยังไง ที่มาของช่อง YouTube ชลเป็นยังไงนะคะ เขานัดชลบ่ายโมงค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าแล้วอะนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ชลจะโดนคนอื่นสัมภาษณ์นะคะ ค่อนข้างประหม่าเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่า เราจะอู้ไปเรื่อยแต่เขามากน้อยแค่ไหนนะคะ อุ้ยเขาทำการส่งลิงก์ซูมมาแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราไปเริ่มทำการสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังคะมาพบกับเราอีกครั้งใน Podcast คิดดีที่ดารา 2021 นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับอีกกลุ่มสายอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เป็นกลุ่มสายอาชีพที่กำลังเป็นที่นิยมเช่นกัน เป็นเรื่องของกราฟิกดีไซน์นะคะ เราได้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เป็นนักเรียนศิษย์เก่าของเรานะคะ เราก็ภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ แล้วก็มาพูดคุยให้กับน้องๆ กับท่านผู้ฟังว่าเอ้ยเส้นทางนี้เดินยังไง รวมถึงเธอไม่ได้ทำงานเรื่องกราฟิกดีไซน์อย่างเดียว เธอมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วย เดี๋ยวเราไปพบกับเธอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูอีฟสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยสิลูกว่าเรียนดารารุ่นไหนจบจากดาราไปเมื่อไหร่ล่ะคะ
เราจะคุยเป็นภาษาไทยสากลนะครูอีฟเนาะเพราะว่า
ได้ค่ะลูกจะหลุดเมืองบ้างก็ได้นะคะ
ได้ฟังรู้เรื่อง ชื่อสายชนทุรันไทยสงฆ์ค่ะ เลขประจำนักเรียนยังจำได้อยู่เลยค่ะ ก็คือ 24333 ค่ะ ชนจบม.6 ที่โรงเรียนดาราค่ะ รุ่น 121
เลขสวยทั้งรหัสประจำตัวทั้งเลขรุ่นเลยนะ
120 ปี ชื่อรุ่นว่า Magnificent ค่ะ
แล้วก็เรียนดาราตั้งแต่ชั้นไหนลูก
อ๋อ หนูเรียนดาราตั้งแต่ป .1 ถึงม .6 รักโรงเรียนเวอร์
ป .1 ถึงม .6
ภูมิใจศรัทธา ดาราวิทย
ดาราวิทยาลัยเลือดสีแดงเข้มข้นเนาะช่วงม.ปลายสายชลเรียนสายการเรียนอะไรคะ
า ชลเรียนศิลป์อังกฤษญี่ปุ่นค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกศิลป์ญี่ปุ่น
ชลจำได้ว่ามันเป็นปีแรกที่มีญี่ปุ่นกับจีนเข้ามา
อืม
ตอนนั้นน่ะ ญี่ปุ่นจะมีบทบาทและมีอิทธิพลในชีวิตของรุ่นหนูในตอนนั้น
อือหือ
เช่นหนังสือการ์ตูน
อืม
สื่อต่างๆ ดาราต่างๆ ด้วยความที่เราเป็นคนที่คิคุอโนเนะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่หน้าเหมือนเคียวโกะฟุกาดะ
<laughs>
ญี่ปุ่นต้องมาแล้วแหละ
นิดหนึ่งใช่ไหมตามเทรนด์ตามกระแสว่า
ตามเทรนด์ตามกระแส
กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็โรงเรียนก็จัดการศึกษาในภาษาสายนี้เข้ามาพอดีก็เลยไปเลือกเรียนเนาะ
ค่ะแต่ชลรู้สึกว่าโอเคที่ได้จบศิลป์ญี่ปุ่นมานะคะครูอีทเพราะว่าอย่างทุกวันนี้ชลยังคงอ่านได้แล้วก็เขียนได้จากการเรียนในตอนนั้นเลยนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เรียนแค่ภาษาค่ะมันได้เรียนถึงวัฒนธรรม
อือหือ อือหือ อืม
แล้วก็ศิลปะของญี่ปุ่นต่างๆด้วยเนี่ยมันทำให้ตอนเนี้ยชลก็ยังคงจำทุกอย่างที่เป็นความญี่ปุ่นที่ได้เรียนตอนนั้นได้อยู่เวลามีโจทย์ธีมกราฟิกให้ออกแบบญี่ปุ่นเนี่ยชลก็แบบเนี่ยมัน
อือหือ inner เข้าถึงใช่เพราะว่าเราก็ชั้นนำเขาเรียกอะไรก้าวข้ามสิ่งที่ไม่รู้มากกว่าคนอื่นเพราะเราผ่านประสบการณ์ส่วนนั้นมาแล้วถูกเติมเต็มมาเนาะกิจกรรมอะไรในโรงเรียนบ้างอ่ะที่สายชลทำแล้วก็รู้สึกชื่นชอบแล้วก็หรือ
ผ่านมาแล้วอยู่แล้ว ใช่
กิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามองเห็นตัวตนของตัวเราเองว่าเรามีความสามารถด้านนี้นะจนกระทั่งเรานำส่งให้เราสู่การเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยเพราะแน่นอนแหละ ในช่วงของการเรียนศิลป์ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นอย่างที่เราพูดมาเนาะแต่พอสายงานที่เราทำขณะนี้เหมือนที่เราเกริ่นกันมาตอนแรกคือไปเรื่องของกราฟิกดีไซน์มีอะไรที่มันบ่งชี้ว่าอันเนี้ยครูทำแล้วแล้วมันใช่หรือมันค่อยๆถอดตัวหนูออกมาอะไรเงี้ยจ้ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
น่าจะเป็นด้านศิลปะเลยค่ะครูอีท
อืม
ชลเนี่ยเป็นคนที่ชอบวิชาศิลปะทุกปีตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 เลยเพราะว่ามันเป็นวิชาที่แบบบำบัดความเครียดจากการ <laughs> เรียนวิชาอื่นมาใช่ไหมคะแล้วก็
อือหืออือหือ
ชลชอบคุณครูสอนศิลปะทุกคนเลยค่ะตั้งแต่ป .1 ถึงม.6
อือหือ
มานะคะเพราะว่าเขาจะมีความอารมณ์ดีเนาะยกตัวอย่างเช่น
ศิลปิน
ป.1 ค่ะคุณครูสุริยัน
อือหือ
บะฮูตอนนี้อยู่ก่อนคุณสุริยัน
อยู่เจ้าครูสุริยันยังอยู่ค่ะถ้าได้ยินคงชื่นใจ
แล้วตอนนั้น จำได้เลยว่าตอนนั้นเพลง JR Voice กำลังมาค่ะครูอีทแล้วก็เราก็ไปถามครูว่าอาจารย์คะ Only you จะบอกให้รู้เนี่ย Only you มันแปลว่าอะไรคะ
<chuckles> อืม
อาจารย์สุริยันตอบว่า Only you แปลว่าอมลิ้นงู
<laughs> เธอมีความมุกนะ
ครูที่เป็นแรงบันดาลใจในยุคนั้นที่ชนโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นครูทับทิมค่ะ
อืม
คุณครูอีทันครูทับทิม
ทานคุณทับทิมค่ะ
ใช่ตอนนั้นหนูชอบครูทับทิมมากทีมหนูชอบการแต่งตัวคุมโทนของครูทับทิมค่วามยิ้มตลอดเวลาของครูทับทิมค่ะแต่ตอนนี้ท่านก็จากเราไปแล้วเนาะค่ะแต่
อืม ใช แต่ก็ยังคงเหลือความ สิ่งที่เราระลึกถึงท่านอยู่เสมอเนาะไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะที่อยู่ในโรงเรียนก็ดีแล้วก็ภาพลักษณ์ของท่านเรื่องของการแต่งกายที่ชอบใส่ผ้าไทยการวางตัวการย่างเยื้องในการเดินคือทุกอย่าง
ใช่ ย่างก็คือเดินเดินมาไกลๆคือแบบเหมือนลอยมาเลยนะครูอยู่เนาะ
ครูทับทิม ใช่คือดูสง่างามเป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่เรายังจดจำเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะส่วนกิจกรรมที่ถามก็คือน่าจะเกี่ยวกับงานศิลปะเนี่ยค่ะประถมไล่ขึ้นมามัธยมเนี่ยจะโดนจับแข่งวาดรูปตลอดเลย
อือฮึ ตลอด
คือตอนนั้นนะคอมพิวเตอร์มันยังไม่เป็นที่นิยมในยุคของชนเนาะมันก็แต่ได้เนี่ยค่ะวาดรูปอาทิเช่นศิลปินมิรินดา
อืมอืมอืม
ได้ <laughs> รู้อายุ
คือฟังชื่อแล้วดูโบโบนะศิลปินมิรินดาอะไรเงี้ย
ตอนมปลายมาเนี่ยมันก็จะมีชมรมถ่ายรูปต่างๆแล้วก็มีชมรมคอมต่างๆเนี่ยค่ะกิจกร
อือฮึ เริ่มมีกิจกรรมให้เราเข้ามาได้เรียนรู้มากขึ้นเนาะ
รม แต่ตอนนี้เหมือนชวนได้ยินว่าโรงเรียนมีศิลป์ที่เรียกว่าศิลป์ออกแบบอะไรสักอย่างหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นเรื่องของการออกแบบโดยเฉพาะแล้วก็มีห้อง ที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆในการออกแบบห้องถ่ายวิดีโอห้องอัดเสียงอะไรพวกนี้
ละฮะ
มีเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไรเราเกิดเร็วไปนิดนึงให้น้องๆรุ่นที่เกิดช้ากว่าเขาพัฒนาตามมาเนาะ
ถือว่าโชคดีมากเลยเนาะเด็กเด็กรุ่นนี้ทำให้แบบได้รู้ตัวเร็วว่า
อ่า
ไปทางไหนอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะแล้วก็ตอนนั้นก็คือทำเปเปอร์มาเช่
ใช่ อือหือ
ทำ paint เปลือกไข่
อืม
แต่ตอนนี้คือแบบโอ้เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับการที่มีสายวิชาใหม่ให้เลือกเรียน
อืมทีนี้อยากให้สายชลเล่าให้ฟังนิดนึงว่าอาชีพเกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์เนี่ยลักษณะของอาชีพมันเป็นยังไงเอาตรงๆครูอีฟก็ไม่ inner นะเพราะว่าก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงเนาะแล้วก็ตัวเราเองอ่ะเริ่มพัฒนาตัวเองยังไงเพื่อที่จะให้เราก้าวสู่อาชีพนี้รวมไปถึงแบบครบๆเลยความมั่นคงของอาชีพเรื่องของรายได้เรื่องของเวลาเรื่องของความสุขเพื่อที่น้องๆที่ฟังหรือท่านผู้ฟังที่ฟังเนี่ยจะได้มองเห็นภาพว่าเอ้ยอาชีพนี้เขาเดินกันยังไงหรอเพื่อที่ประกอบการตัดสินใจหรือเริ่มเอากลับไปหันมองตัวเองว่าฉันใช่หรือยังในจุดนี้สายชลเล่าให้ฟังได้เลยรัวๆจ้ะ
คือกราฟิกดีไซเนอร์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่เป็นศิลปะแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะคือกราฟิกดีไซเนอร์เนี่ยมันจะมีอยู่หลากหลายค่ะบางคนเนี่ยจะมีความเป็นศิลปินร่วมในงานงานก็จะมีเอกลักษณ์รู้เลยว่าคนนี้ทำกับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือรับจ้างทำตามที่ลูกค้าอยากได้อะค่ะ
อือหือ อือหือ
ชนอาจจะเป็นแบบหลัง ชนก็มีลายเซ็นในตัวเองอยู่นะคะหลายคนจะบอกว่าชนทำงานเนี้ยบ
อือหือ
แต่ชนจะไม่มีเอกลักษณ์เหมือนแบบแรกสมมติว่าครูอีทเนี่ยอยากได้โปสเตอร์หนึ่งใบใช่ไหมคะ
อือหือ
ถ้าครูอีทไปจ้างแบบแรกอ่ะครูอีทจะได้โปสเตอร์ที่เป็นลายเซ็นของศิลปินคนนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าครูอีทมาจ้างชนอ่ะครูอีทจะได้โปสเตอร์ที่เป็นแนวที่ครูอีทอยากได้มีหน้าที่ขุดภาพในหัวของครูอีทเราขึ้นมาทำอะไรเงี้ย
แล้วก็เอามาทำให้
ใช่แล้วก็จัดองค์ประกอบต่างๆตามความรู้ที่ เรามีตามเทคนิคของเราเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นสายอาชีพที่สำคัญต้นๆของโลกเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สร้างทุกอย่างที่ใช้ในการสื่อสารค่ะครูอีทสามารถถ่ายทอดจินตนาการออกมาที่อยู่ในหัวเราออกมาเป็นรูปธรรมได้ไงค่ะ
อือหือ
ชนว่าถ้าขาดอาชีพนี้ไปเนี่ยทุกอาชีพจะไม่สามารถมีอะไรมา present ตัวเองได้อะเป็นอาชีพที่สร้างและกำหนดภาพลักษณ์แบรนด์ได้ด้วยคือหมอยังต้องพึ่งอาชีพนี้เลยค่ะก็คืออย่างโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องมีโลโก้โรงพยาบาลก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อือหือ โลโก้โรงพยาบาลมันก็จะมาจากธีมที่เขาอยากจะวางมาอยากสื่ออะไรซึ่งการสื่อตรงนั้นแหละคือหน้าที่ของกลุ่มอาชีพกราฟิกดีไซน์
กราฟิกดีไซเนอร์ใช่ค่ะฉะนั้นชนก็ค่อนข้างภูมิใจในสายอาชีพนี้มากๆเลยค่ะสนุกด้วยค่ะครูอีทแบบได้คุยกับลูกค้าได้ทำงานตามโจทย์ที่หลากหลายเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยชนก็จะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะชนทำงานที่บ้านค่ะทำงานให้4บริษัทแล้วก็รับงานแบบประปรายบ้างค่ะแล้วก็ทำกี่โมงก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบพอสมควรเลยค่ะเพราะว่างานต้องเสร็จตรงเวลาค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม อืม อืมอืมก็คือเป็นอาชีพอิสระที่เราจริงๆก็ต้องใช้อารมณ์แหละในการที่จะคิดอะไรออกมาเนาะ
อืม ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรื่องของครีเอทีฟต้องมีเรื่องขององค์ความรู้ในเนื้อหาของเกี่ยวกับนั้นๆก็ต้องแน่นด้วยเพราะว่ารู้แค่ด้านกราฟิกอย่างเดียวก็ไม่ได้เรื่องของหมอจะออกแบบให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ก็ต้องมี content วิทยาศาสตร์
ใช่ใช่ค่ะ
พอจะเข้าถึงด้านสุขภาพสุขภาพก็ต้องมาครบหลายๆศาสตร์
ถูกต้องค่ะ
ในตัวเราใช่ไหมคะรวมถึงอารมณ์ความผ่อนคลายที่สามารถ create งานได้ด้วยเนาะ
ค่ะ เนี่ยมันก็เป็นอีกเหตุผลที่แบบชนชอบจัดห้องให้แบบว่า
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม เออ
อยากจะอยู่ตลอดเวลาอยากจะดื่มด่ำกับแสง warm light อะไรต่างๆตอนทำงาน
เนี่ยถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมสังเกตท่านผู้ฟังสังเกตนะคะแสงของห้องของสายชลนะคะก็ห้องของโคอีจะแตกต่างกันมากจากเดิมที่เวลาสัมภาษณ์คือแสงก็ bright พอตัวแต่วันนี้เจอแสงของห้องของนักกราฟิกดีไซน์นะคะ drop ไปเลยนะคะเราคงจะต้องมาปรับเนาะอันนี้ของเรา โอเคทีนี้เหมือนกับที่เกริ่นไปตอนแรกสายชลทำช่อง
ค่ะ
YouTube ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ในช่อง YouTube นำเสนออะไรคะลูกเล่าให้ฟังหน่อยแล้วก็หนูมีแรงบันดาลใจอะไรที่หันจะแบบมาทำช่อง YouTube นี้มีเป้าอะไรมีจุดประสงค์อะไรคะ
ขอขายของก่อนนะคะก็คือช่อง YouTube เนี่ย
ได้เลยค่ะ
ชื่อ chokchon.studio ค่ะเป็นช่องที่เกี่ยวกับกราฟิกล้วนๆเลยค่ะชนเนี่ยเป็นคนที่ชอบสอนคนค่ะเวลาเห็นคนอื่นทำได้ตามที่เราสอนอะเรารู้สึกว่ามัน
ค่ะ
success กับชีวิตอะครูอีนชัดเจนมากค่ะตอนมหาลัยอะเรื่องช่วยคนเนี่ยเราไปที่โรงอาหารที่เขากำลังนั่งทำงานกันเยอะๆอะใครคิดอะไรไม่ออกเขาจะยกมือเรียกหนูตลอดเวลา
อือฮึ
ส่วน YouTube อะค่ะก็คืออยากจะทำ YouTube ไปสักช่องหนึ่งแต่ว่าคิดไม่ออกค่ะว่าจะไปในทางไหนดีจะให้มากินมาเที่ยวมันก็มีเยอะแล้วใช่ไหมชีวิตเราจริงๆเรามันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นค่ะชนเนี่ยเห็นช่องโหว่ของวงการกราฟิกใน YouTube พอดีค่ะครูอีท
อืม
ปกติแล้วอะถ้าสมมติเราอยากจะทำกราฟิกหรือทำอะไรมันก็จะเจอคนที่ทำช่องสอนแต่จะเป็น อัดหน้าจออะครูอีทค่ะแล้วก็ เป็นเสียงเฉยๆอะแบบสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอน
นึกภาพออกเลยเพราะพี่เคยเปิดไปดูสถิติบ่อยๆ
ใช่ไหมคะ
<laughs> สอนทำแบบ มีอัดหน้าจอแล้วอัดเสียงใส่เข้าไป
อ่า ค่ะแล้วก็ในสังคมอะชนเป็นคนที่อุไปเรื่อยเป็นคนที่ entertain เป็นคนที่เพื่อนๆบอกว่าตลกเราอะคิดว่าเราอะเป็นคนสวยแต่จริงๆอะเพื่อนว่าเป็นคนตลกเราก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์กราฟิกที่เป็นตัวเราแล้วใส่ตัวเราเข้าไปด้วยค่ะคุณอีทลงตัวเพราะว่าเห็น feedback คนก็ชื่นชอบค่ะบอกว่าเป็นการสอนที่ไม่เครียด
สนุกเคยเข้าไปดูแล้วสนุกเนาะก็คือเป้าหมายเนี่ยมาจากการแบ่งปันที่อยากจะแบ่งปันคนอื่นแหละในสิ่งที่เรารู้แล้วก็เราเข้าใจเราทำได้กับอีกมุมนึงก็คือเห็นช่องโหว่ของการสอนในเรื่องนี้ในรูปแบบอื่นที่มันยังไม่สนุกพอนะเรามาฟังในรูปแบบนี้ไหมเพื่อที่คนที่ทำงานในสายเนี้ยก็จะเข้าใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นำสิ่งที่เราได้เนี่ยไปใช้ประโยชน์มากขึ้นเนาะอีกอย่างคือตอบสนองความต้องการของตัวเองในเรื่องของภาพลักษณ์ที่เราอยากจะมีช่องนี้ไว้ของเราแหละ
มัน ใช่อยากจะมีช่อง
เราก็พยายามทำขึ้นมาแต่มุมนึงที่เราต้องคิดก็คือเรื่องอะไรล่ะที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ดูแนวการคิดของพี่สายชลน้องๆหรือว่าท่านผู้ฟังจะเห็นว่าอะไรที่คิดก่อนเริ่มก่อนและแตกต่างก็จะได้รับความนิยมชื่นชอบมากขึ้นใช่ไหมคะ
เขินจังเลยอะครู
ดีไหมตรงคอนเซ็ปต์ป่ะ การ present งานในมุมของกราฟิกดีไซน์ที่ยกระดับคุณค่าของงานสายนี้ให้มีมากขึ้นรวมไปถึงคนในกลุ่มงานสายนี้ก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในสิ่งที่สายชลนำเสนอไปว่าใช่ไม่ใช่แล้วก็
ค่ะ
ครูอีทเคยแอบไปฟังก็จะมีว่าเอ้ยคนที่คิดแตกต่างมาคอมเมนต์มาเสนอได้นะคะอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับ เป็น learning organization อย่างหนึ่งเลยในช่องของเรานะคะถือว่ายอดเยี่ยมมากก็เป็นแนวคิดที่ดีที่
ค่ะ
รู้อย่างเดียวไม่พอแต่เราต้องแบ่งปันคนอื่นก็อยากให้ท่านผู้ฟังน้องๆนักเรียนที่ฟังนะคะนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้เพื่อที่สังคมเราก็จะมีความสุขมากขึ้นคือการคิดถึงคนอื่นมากขึ้นนอกจากคิดถึงตัวเองรวมถึงการที่เราเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่แค่เรานำเสนออย่างเดียวแต่เรายินดีที่จะรับฟังแนวคิดของคนอื่นผ่านช่องทางช่องของเราด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สายชลทำเลอค่าไหม
ปิดให้หนูดีมาก เลยค่ะหนู
ว้าวสุด
จากแบบจากตึกใบหยกตอนนี้หนูไปบนฟ้าแล้วนะครูเอ
<laughs> ก็เรามองงานตามสิ่งที่สายชลทำจริงๆแล้วเราก็ชื่นใจในสิ่งที่ถ้าอะไรก็ตามเราเชื่อว่าถ้ามันมาจากรากฐานของการให้ที่ดีมันก็จะมีความสุขในจิตใจของคนให้แล้วก็คนรับด้วยเนาะ อยากจะให้แนะแนวน้องๆที่สนใจทั้งกราฟิกดีไซน์แล้วก็ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
YouTube เนี่ยว่าจะต้องเตรียมตัวเองยังไงสังเกตตัวเองไงว่าฉันใช่หรือยังว่าฉันเหมาะกับอาชีพนี้หรือยัง สามารถจะไปทำงานแนวนี้ได้ไหมเพราะว่าเอาตรงๆคือนักเรียนชั้นม.5 ม.6 หรือแม้กระทั่ง ม.ต้นเองก็ตามหรือแม้กระทั่งระดับมหาวิทยาลัยเองก็ตามเนี่ยกว่าจะค้นพบตัวเองเนี่ยคงระยะหนึ่งเลยทีเดียวว่า
อืม
ใช่ไม่ใช่อย่างไรบางคนต้องลองผิดลองถูกเผื่อว่าเขามาฟังแล้วปุ๊บเขาจะมีจุดสังเกตตัวเองว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณใช่แล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้คุณเริ่มไม่ใช่ละอะไรเงี้ยสายชนบอกวิธีการสังเกตตัวเองจากงานที่เราทำนิดนึงว่าน้องๆจะเดินแบบเนี้ยในเส้นทางเนี้ยได้ยังไงจ้ะ
อืม ค่ะ ชนเป็นคนโชคดีที่รู้ตัวเองมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเป็นคนที่ชอบศิลปะมาก ถ้าใครที่รู้สึกว่าชอบศิลปะไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรดีไซน์การวาดรูปอะไรต่างๆเนี่ยอาชีพกราฟิกดีไซเนอร์ค่ะก็เป็นอาชีพที่ ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่ามันสามารถเนรมิตสื่อออกมาได้ใช่ไหมคะที่หนูบอก
ใช่
ไปให้สุดเลยค่ะแล้วก็อยากให้ผู้ปกครองอันนี้สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่านักเรียนชนหลายคนเนี่ยผู้ปกครองยังแบบว่ายังบังคับให้เด็กไปเรียนในสายที่ตัวเองยังไม่ได้ชอบเนี่ยค่ะชนโชคดีมากที่แม่ชนแบบปล่อยให้เรียนศิลปะได้เต็มที่เลยอ่ะฉะนั้นเนี่ยชนคิดว่าชนทำออกมาได้ดีแล้วก็ครูอีทหนูรู้สึกว่าทุกวันนี้หนูไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ
มีความสุขจังไงใช่ไหม
ทำในสิ่งที่ ใช่ค่ะก็อยากจะสนับสนุนน้องๆที่รู้ตัวแล้วว่าชอบศิลปะก็คือไปทางนี้ให้สุดเลยค่ะส่วนการทำ YouTube เนี่ยชนมีเพื่อนหลายคนมากที่ชอบมาถามว่าเราจะทำ YouTube อะไรดีนั่นนี่อะไรเงี้ยคำแนะนำเหมือนเดิมเลยก็คือถ้าชอบอะไรอ่ะให้ทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างครูอีทอ่ะชอบเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวสมมตินะคะ ครูอีททำช่องไปกินไปเที่ยวได้เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำออกมาได้ดีแล้วก็ไม่ฝืนแต่ถ้าสมมติว่าชีวิตประจำวันครูอีทแบบว่าจิบกาแฟฉันนอนทั้งวันอะไรเงี้ยก็ไม่ควรทำกินเที่ยวค่ะเก็ตไหมคะมันจะฝืน
ก็ต้องมาแบบนอนอย่างไรให้มีความสุขอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรอย่างนั้น
นอนกี่ชั่วโมงถึงจะตื่นขึ้นมาแล้วแบบตาไม่บวมอะไรประมาณนี้ฉันลองนอนมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ป่ะ
อะไรอย่างนั้น
แล้วต้องฉีกเรื่องไป
ค่ะเพราะว่าถ้าครูอีทไลฟ์สไตล์ครูอีทไม่ใช่คนที่ไปกินหรือไปเที่ยวบ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าทำคอนเทนต์ไปกินไปเที่ยวอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าครูอีทต้องพยายามมาหาคอนเทนต์ว่าอุ้ยฉันจะไปไหนฉันไม่ได้แบบ โอ้
ต้องเตรียมเยอะไปแล้วก็ไม่สนุกกับการคุยเพราะมันไม่ใช่เราอะไรอย่างนั้นไหม
ใช่ ใช่ค่ะฉะนั้นเนี่ยชอบด้านไหนทำด้านนั้นดีกว่าอย่างเนี่ยชนชอบด้านกราฟิกพอทำออกมาก็มีความสุขค่ะ
มีความสุขกับการทำคนมาชมก็มีความสุขกับการที่เขา ได้เสพสิ่งที่เราผลิตออกมาอย่างมีความสุขที่เราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเพราะว่ามันอยู่ใน inner ในตัวเราอยู่แล้วเนาะรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยให้ผลักดันสนับสนุนในมุมที่เด็กๆพบเจอความเป็นตัวตนของตัวเองเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเดินไปในแนวทางที่เขาอยากจะเป็นให้มากที่สุดแล้วคือให้มั่นใจในสิ่งที่นักเรียนชื่นชอบในสิ่งที่ลูกชอบและอยากทำเพื่อที่เขาจะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ
ได้ดี
ได้ดีแล้วก็มีความสุขเหมือนน้องสายชนตอนนี้เนาะแต่ว่าชีวิตเบามากดูดีนะคะ
ชีวิตคือลอยลอยล่องลอย
โอเค เอาล่ะ ทีนี้ฝากผลงานให้ติดตามหน่อยค่ะว่าช่อง YouTube ช่องอะไร
ตอนนี้นะคะชนมีช่องที่ชื่อว่า chokchon.studio ค่ะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับกราฟิกจะมีทั้งสอนมีทั้ง
ค่ะ
talk แล้วก็มีทั้งพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสายอาชีพนี้ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ ก็จะมีคอร์สสอนออนไลน์ตัวต่อตัว
ค่ะ
ช่องทางที่จะติดต่อชนได้เนี่ย นอกจาก YouTube ใช่ไหมคะ ก็จะมีแฟนเพจ Facebook ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ chokchon.studio ค่ะ จริงๆมี plan อยากเข้าไปเวิร์กช็อป 3D ที่โรงเรียนดาราด้วยนะคะ
เยี่ยมเลย
จริงๆ ค่ะจริงๆติดต่อไว้แล้วค่ะ ติดต่อสอนน้องม.ปลายค่ะ ที่เขาเป็นศิลป์ออกแบบที่ชนได้ว่าไว้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าเกิดโควิดก่อน
เดี๋ยวลองดูว่ามีช่องทางไหม
เลย
เป็นออนไลน์ได้นี่ เมื่อกี้สายชนจะสอนออนไลน์
ใช่ค่ะ แต่ออนไลน์ชนสะดวกเป็นตัวต่อตัวค่ะ
กับตัวต่อตัวใช่ไหม
เพราะว่าชนสามารถจับมือเขาสอนได้อะชน
อ๋อ ในออนไลน์เหรอ ทำยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้แต่ละ <laughs> เดี๋ยวเขาต้องไปเรียนรู้แล้วว่าทำยังไงเนาะ สอนออนไลน์ตัวต่อตัว
แต่ว่าถ้าสมมติว่าสอนเป็นกลุ่มอะชนชอบถนัดที่จะเจอตัวต่อตัวมากกว่า เวลาเด็กยกมือถามอะไรต่างๆเนี่ยชนสามารถคุมได้หมดเลย
พี่สายชนจะได้มาแบ่งปันให้น้องๆ เพราะว่าคิดว่าน้องๆก็คงในโรงเรียนก็คงต้องการตัวเนื้อหาตรงนี้อยู่เพื่อที่จะมา support เรื่องของการเรียนการสอนของเขาเนาะ แล้วก็ ทางโรงเรียนยินดีมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ศิษย์เก่ายังนึกถึง
นะคะ
แล้วก็ยังจะมาแบ่งปันให้กับน้องๆในโรงเรียน คือมากไปกว่าสิ่งใด แล้วคือการที่มีพี่นึกถึงน้องนี่แหละ คือยอดเยี่ยมแล้ว เพราะว่าเราเชื่อว่าการถ่ายทอดประสบการณ์จากพี่ไปถึงน้องเนี่ยอย่างไรก็ตามมันเกิดการเรียนรู้ได้ดีที่สุด แต่มากกว่าสิ่งอื่นใดคือมวลประสบการณ์จากคนที่ทำอาชีพโดยตรงต่างหากที่จะหยิบยื่นให้กับน้องๆในกลุ่มสายการเรียนนี้ที่เขาจะ เข้าใจในเนื้องานมากยิ่งขึ้น ดีใจที่ สายชนอยากจะกลับมาสอนเนาะ เราก็
อ่ะ
รอวันนั้น รอวันที่โรคมันซาไป แล้วเราก็จะได้กลับมาพบกันในออนไซต์นะคะ
ค่ะ
อันนี้จริงๆคือตอนนี้สายชนอยู่เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าเราก็ยังพูดคุยกันในระบบออนไลน์เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ห่างๆอย่างห่วงกันไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะอิ่มเอมนะคะ เปรมปรีกับสิ่งที่เราพูดคุยกันกับสายชน ซึ่งเป็นนักกราฟิกดีไซน์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีผลงานให้ติดตามนะคะ ทั้งในหลากหลายช่องทางด้วยกันค่ะ เป็นเนื้อหาดีๆที่ตกตะกอนทางความคิดจาก นักเรียนโรงเรียนดาราวิทยาลัยสู่รุ่นน้องสู่ท่านผู้ฟังทุกคน เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็เดินในสายอาชีพนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Podcast ของเราก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คือตอนที่ทีมงานติดต่อมาค่ะ เขาให้ครูอีทอะโทรหาเราเพื่อที่จะทำความรู้จักกันก่อน ละลายพฤติกรรมกันก่อน เพื่อที่จะไม่เกรงอะไรเงี้ยค่ะ คือครูอีทกับเราอะไม่ทันเจอกันที่โรงเรียนค่ะ ตอนนั้นน่ะชนเรียนอยู่ประมาณม.4 คือครูอีทอะเพิ่งเข้ามาสอนวิทยาศาสตร์ของประถมค่ะทำให้เราไม่ได้เจอกัน แล้วตอนที่คุยกันทางโทรศัพท์ก่อนสัมภาษณ์อะไม่มีความเกรงอะไรเลยค่ะ เพราะครูอีทน่ารักมากเลยค่ะ พอจบสัมภาษณ์อะครูอีทบอกว่าเราอะเกรง อาจจะเป็นเพราะว่า1 ต้องพูดภาษาไทยสากลด้วยกันค่ะ ในขณะที่ตอนที่เราโทรคุยกันเฮาอู้เมืองใส่กันอะเฮาเป็นคนท้องถิ่นตึงกู้อะเฮาเลยต้องอู้เมืองใส่กันแม่นก่อแต่พอมาสัมภาษณ์แต่อะกลายเป็นว่ามันต้องอู้ไทยใส่กันนะมาทำให้แบบเจ็บแอลใดๆอะแล้วพอเริ่มถ่ายอะ5 4 3 2 action เนี่ย ครูอีทเขาใช้โทนเสียงเหมือนพี่อ้อยพี่ฉอดใส่เราอุ๊ยทำไมครูอีทใช้เสียงเป็นทางการสัมภาษณ์เราขนาดนี้ คือรายการมันเป็นทางการเนาะชนผิดเองแหละที่คิดว่าครูอีทจะแบบเป็นกันเองมากกว่านี้เนี่ยแล้วช่วงแรกของการสัมภาษณ์อะชนพยายามจะมีบุคลิกเอิกอานิดๆเนี่ยแต่ว่าครูอีทเขานิ่งใส่อะมันก็เลยทำให้เรารับบทเป็นชาวญี่ปุ่นค่ะ โอเกรงกิเดสกาใส่ครูอีทไปเลย ทุกคนต้องให้อภัยเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่า มันดูเกรงเกินไปมันดูแบบพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชนดีใจนะคะที่ได้พูดเรื่องกราฟิกในสิ่งที่ชนอยากจะพูดอะแต่ว่ามันอาจจะน้อยไปนิดนึงค่ะ ยังไงเนี่ยชนจะทำคลิปแยกออกมาต่างหากนะคะ ในเรื่องของ เส้นทางของการเป็นกราฟิกของชนนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องการทำงานให้มากกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้ชนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยจะมาสอนทำอะไรจะมานั่ง talk อะไรที่เกี่ยวกับกราฟิกนะคะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย การสัมภาษณ์ครั้งนี้ทำให้ชนแบบคิดถึงตอนเด็กเลยอะคิดถึงตอนเรียนมัธยม คิดถึงเพื่อน คิดถึงสิ่งต่างๆ ที่ชนทำเลยอะแล้วชนอะละเอียดอ่อนกับเรื่องพวกนี้มากเลยอะเรื่องความทรงจำต่างๆอะ ก็ค่อนข้างคิดถึงในวัยเด็กค่ะ จริงๆชีวิตวัยเด็กของชนนะมีหลายเรื่องเลยนะคะ ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนได้ ยังไงก็ติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ชนจะทำคลิปเล่าแน่นอนค่ะ